สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับน้องชมพู่กุ๊กกิ๊กคนนี้คนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องพู่จะพาทุกคนไปสักการะพระร่วงที่องค์พระปฐมเจดีย์กันนะคะ ในยามเช้านะจ๊ะ ไปกันเลยค่ะ let's go มาก่อนจะไปผู้ฝากกดไลค์ กด subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยนะคะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ let's go
โอเคค่ะ ตอนนี้ผู้ก็มาถึงหน้าองค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะคะ ผู้ก็จะพาทุกคนเดินเข้าไปด้านในนะคะ เพื่อไปสักการะพระร่วงโรจนฤทธิ์กันนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ ไปกันค่ะ เดินกันเข้าไปเรื่อยๆเลยจ้าบรรยากาศตอนเช้าก็จะเงียบๆเหงาๆนิดนึงนะคะ
เออเนี่ยโอ้ถ้าเอาของมาไว้เนี่ย มันเกิดมึงอะ เอาเดินไปนี่แหละไม่ต้องเดินหาเขาหรอกเดิน
วันนี้ผู้ได้นำส้มองุ่นแก้วมังกร
คิดว่าพระดูทำ
แล้วก็พวงมาลัยดาวเรืองนะคะ มาสักการะผู้เอาบุญมาฝากกันในยามเช้าวันนี้นะคะ
ไม่ให้อ้ำหิ้วมั่งเออ
ไปค่ะ เราจะเข้าไปด้านในกันแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขึ้นไปถึงบนแล้วเราก็ไปเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนกันนะคะ ผู้ขอตัวไปจัดถาดผลไม้นะคะ จัดถาดผลไม้กัน let's go โอเคค่ะ นี่ก็คือถาดผลไม้ของผู้นะคะ ถาดผลไม้ของผู้จะอยู่ด้านในนะคะ ด้านในสุดโน้นนะจ๊ะ ถาดข้างนอกนี่เป็นถาดของป้านะคะ ถาดของป้านะคะ ป้านำมาถวายด้วยนะจ๊ะ แต่ของป้าจะมีส้มอย่างเดียวนะคะ โอเคค่ะ ผู้ได้นำผลไม้ไปถวายแล้วก็ขอพรพระร่วงแล้วนะคะ ไปกันค่ะ เรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Let's go บ๊ายบาย.